จะมาร้องเพลงบุญบั้งไฟกันนะ มาเริ่มเลย โอฮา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 โอ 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 โอ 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 เจ้าดอกสะแบงบ่ถึงปลายแล้งก็โล่งก็โยย ฝนบ่ตกบ่ฮ้อยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปโดน โอฮาโอละนอ โอฮาโอละนอ พิณยังโตตีตงยังโตตีตงยังโตตีตง เฮายังหาวยังดง เฮายังตุ้มโฮมกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไร โอฮาโอละนอ โอฮาโอละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้ง มาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้น ที่เฮายังไม่ลืม มาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย หายเหนื่อย คืนหวนหน้าแผ่นดินอีสาน บุญบั้งไฟเดือน 6 กลับบ้านเฮามาบุญเดือน 6 จุดบั้งไฟคอยฝนมันตก อ้อนวอนฟ้าคอยฝนมันตก ตกแฮงๆ ให้บักแตงเป็นหน่วย ตกห่วยๆ ให้บักกล้วยเป็นหวี โอฮาโอละนอ โอฮาโอละนอ บุญบั้งไฟเดือน 6 กลับบ้านเฮามาบุญเดือน 6 อยู่เมืองหลวงถ้ามันสุขมันโศก กลับบ้านเฮามันต้องสุขต้องโศก กลับคืนมามันต้องกันสักคราว กลับคืนมาแล้วนะต้มสักที โอฮาโอละนอ โอฮาโอละนอ โอฮาโอฮาโอ โอฮาโอ ก็จังหัวสาว ส่ำน้อยส่งกะนาน ไอ้ตังคิดฮอดเด้ ตรงน้อยใจปวดร้าว ปวดร้าว ไอ้ปวดร้าว ปวดร้าว จักวัดอ่าวไปอยู่ไส แห่บั้งไฟด้วยกันปีก่อน อ้ายยังฮ่ำฮ้อนนำเจ้าเด้อ อ้ายยังฮ่ำฮ้อนนำเจ้าเด้อ คิดถึงเจ้า ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้ง มาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้น ที่เฮายังไม่ลืม มาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย หายเหนื่อย คืนหวนหน้าแผ่นดินอีสาน บุญบั้งไฟเดือน 6 กลับบ้านเฮามาบุญเดือน 6 จุดบั้งไฟคอยฝนมันตก อ้อนวอนฟ้าคอยฝนมันตก ตกแฮงๆ ให้บักแตงเป็นหน่วย ตกห่วยๆ ให้บักกล้วยเป็นหวี โอฮาโอละนอ โอฮาโอละนอ บุญบั้งไฟเดือน 6 กลับบ้านเฮามาบุญเดือน 6 อยู่เมืองหลวงถ้ามันสุขมันโศก กลับบ้านเฮามันต้องสุขต้องโศก กลับคืนมามันต้องกันสักคราว กลับคืนมาแล้วต้มสักที โอฮาโอละนอ โอฮาโอฮาโอ โอฮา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 โอ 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 โอ